สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆ ในนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือส้มโอนะคะ ส้มโอสมพรปอกออกมาแล้ว มาชิมมันเปรี้ยวมากๆเลย วันนี้ก็จะนำมายำนะคะ แกะเปลือกออกให้หมดเลย แล้วก็นำมายำนะคะ ยำส้มโอจ้าวันนี้ สมพรก็ยังไม่เคยยำเลยนะคะ ก็เลยจะลองนำมายำดู นี่นะคะ เราก็แกะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ แกะลอกเอาเปลือกออกให้หมดนะคะ ยำส้มโอ กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้นะคะ เครื่องยำก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพื่อนมีพริกกับ หัวหอมแดงหั่นซอยนะคะ มีน้ำปลา มีน้ำตาลทราย แล้วก็ถ้วยนี้นะคะ เป็นเครื่องยำ สำเร็จรูปที่เป็นขวดนะคะ ที่เคยยำหมูยอ วันนี้ก็จะนำมายำส้มโอจ้า เราก็จะยำในชามนี้นะคะ ก็ใส่เครื่องยำไปเลยนะคะ อย่างแรกก็น้ำปลาก่อนเลย พริกยำ นี่นะคะ ใส่ลงไป ส้มโอนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำตาลจ้า ใครมีน้ำตาลอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ เติมน้ำปลาลงไป น้ำตาลนะคะ คนให้เข้ากัน ใส่ พริกกับหัวหอมซอยลงไปนะคะ นี่เลยจ้า คนนี่นะคะ ให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายนะคะ เมนูยำส้มโอนะคะ ใครมีแบบ กุ้งแห้งก็ใส่ได้นะคะ มีหมู แล้วแต่เราจะใส่นะคะ วันนี้สมพรไม่ได้ใส่นะคะ มีส้มโออย่างเดียว ยำกินเล่นกินกับข้าวได้นะคะ นี่เราก็คนให้เข้ากัน สีสันแซ่บมาก เมนูยำนะคะ ง่ายๆนะคะ ส้มโอเปรี้ยวเกินเราจะมากินแบบ อะไรโดดๆ ก็ดูจะเปรี้ยวนะคะ ทำพริกเกลือพริกเกลือจิ้มก็ได้นะคะ วันนี้สมพรก็เลยลองนำมายำดู แกะให้เป็นเนื้อเนื้อแบบนี้นะคะ ชิ้นๆ เราไม่ต้องแกะชิ้นเล็กเกินนะคะ เวลาเรายำ มันก็จะหลุดออกมานะคะ เอาชิ้นพอดีพอดีแบบนี้เลย คนให้เข้ากัน ว้าว น้ำลายสอเลยนะคะเพื่อนๆ ยำส้มโอนะคะ ความเผ็ดความอะไรก็ ปรุงเพิ่มได้นะคะ เอารสชาติแบบที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า นี่เป็นชิ้นๆแบบนี้ กินเล่นก็ได้นะคะ กินกับข้าวก็ได้ ยำส้มโอ แซ่บๆจ้า น้ำส้มโอก็จะออกมานะคะ ถ้าเราคนนานๆนะคะ นี่เลยจ้า แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูยำส้มโอจ้า อร่อยอร่อยแซ่บๆชิมดูนะคะ อืม รสชาติใช้ได้เลยนะคะ เผ็ด หวาน เปรี้ยวกำลังดีเลย ตักใส่จาน นี่ สีสันน่ากินมากๆเลย ยำส้มโอแซ่บๆนะคะ เพื่อนก็ลองนำไปทำทานดูนะคะ กินกับข้าว กินกับอะไรล่ะ กินเล่นนะคะ นี่เลยจ้า เสร็จแล้ว ยำส้มโอ เปรี้ยว หวาน แซ่บ อร่อยอร่อยนะคะ เนื้อส้มโอก็จะใสๆแบบนี้นะคะ กินก็จะแตกออกมากรุบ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  อร่อยมากๆเลยจ้า นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้ครัวสมพรนำมาให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ